จำบ่ได้วะรู้แต่ว่าสามเดือนได้เงินได้ไหม
สามเดือนได้เงิน อันนี้สองวันเปิดรายได้ได้ได้สามสิบกว่าเหรียญแล้
สองวัน
เจ๊แนน
วจะสี่
ผู้ใดอยู่ทางหลัง
เราได้อันนั้นยังยัง
น้องสาวค่ะน้อง
ใส่ใส่น้องสาวมาดูหน่อยสิ
ที่มันส่งมา มันส่ง
อ่
เห็นเห็น
เตือนมาเมื่อวาน
า
นี่เดเดือนหนึ่งได้ที่หนึ่ง
น้องสาวติน้องสาวแท้ๆป่ะนี่
เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม
ฮะ
อันนี้สองมือได้สี่สิบหกเหรียญ
เหมือนกันไหม
บ่แมนดอกไม่ใช่แท้ๆดอก
ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิ ให้สัมภาษณ์
นี่เขาไม่เชื่อได้ว่าน้องสาว้แท้ๆน้องสาว
โอ ช่างสัมภาษณ์จริง ๆ
ฮะบ่แมนเดี๋ยวให้ดูหน้าดีๆ ให้ FC เพิ่นดูดีๆ
กระถินกับกระแนนไง
หรือบ่แมนดอก
น้องน้องสาวบ่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนอันนี้ก็หูสั้นสองรอง
บ่
เฮ
สง้สัยโดนแล้วนะเห็นแต่
ย เฮ้ย
เช่นเคยค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาพาผู้สาวมาบ่อยากไปเอาฮอตโซดามากินเหล้าอะ
เดี๋ยวจะไปเอาโซดาก่อนเดี๋ยว
โอ้ยบักเอวอ่อนของแท้จ้ะนี่
นั่งห้าคุณ
ออนเบิร์ดเนาะบ่ออนแต่เอวเด้อนั่น
เออ หำก็อ่อน
เอาบ่
เบ้าหำอ่อนตัวนี่โอ้
สั่งซื้อคือเจ้าของค่ะ
อำออนสิไข่องค์ลงตีว่าเห็นอยู่บ้าน
มึงสิสัมผัสอหย่าง
ฮะ
อิหยังอะไรคะอะไรคะ
นี่นะเป็นน้องอีหลีบ่
เหมือนกันไหม
บอจมูกไม่เหมือนเลย
เอาโจ
จมูกไม่เหมือนเลย
จะอันนี้จมูกวันพ่อ อันนี้จมูกวันแม่ไง
ก็ได้คนละฝั่ง
อืม
ไปคนละฝั่ง
มือข้างหลัง
โอ้ยกล้องหลายหนูอาย
เอาสัมผัสซื่อๆนะไอ้ยังตดอีกทีหนึงก็ได้ไม่ใช่ตดตดพี่ไปซื้อกับของกับตด
ตดอัดรถน่ะ
เขาบอกว่าคนโตใส่เมียหักเมียดิ
เจเนนอายุเท่าไหร่ก็
สามสิบสามสิบเอ็ด
สามเอ็ด
ของหมู
พี่เก่งพี่เก่งอายุเท่าไหร่นะสี่สิบเท่าไหร่
ออกไปนู่นอีกอะ
พี่เก่งสี่สิบ
เออเอาไว้นั่นแหละเปิดดู
สี่สิบสามป่ะ
จากแล้ว
เกิดก่อนดินด่วนดิ
บอก
เกิดก่อนดินด่วน
เป็นพี่เป็นพี่พี่วุฒิ
ดินด่วนสามเก้า
พี่วุฒิยี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด
สามเก้า
สี่สิบเอ็ดไพวันกระจาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นสี่สิบเอ็ดเนาะ
เท
อืม
เอาสามสิบเก้า
จากเทียนสี่หนึ่งก็
เออ แสดงว่าสามเก้าตั้งแต่ผมทำคลิปใหม่ๆ
งอ
ตั้งแต่
สามเก่าจะว่าจะปีเหรอ
ตั้งปีพระเจ้าเฮากินแกบหมดละ
เอากินแก้ว
โสดปะน้องสาวโสดปะ
โสดหมดค่ะ
ฮะ
โสดหมด
โสด
ทำอะไรมัน
โสดหมด
โสดหมดบ้านเลย
เจ๊แนนไม่โสดแล้ว เป็นแฟนพี่เก่ง
โอ้
สวัสดีครับ
อ้าว
นุ้ยวันนี้สวยจังเลย
อันนี้สิเบ้าเอวอ่อนหน่อยโอ้ย
หนูมาจากไหน
ผลผลิตอ่ะ
หนูมาจาก
อันอยู่ในท้องเถิกหรือแม่นั่น
เถิกเถิก
โอ้ นี่ล่ะของแท้
บักเถิกบักดีละ
อืม
อุ้ยแล้วจะพูดทำไม
แย่พอ
อ่าบักโตแทนพอมันเลยตอนนี้นาหัน
ได้แล้วหนูได้น้องแล้ว
น้องชื่ออะไรคะ
น้องน้องผู้หญิงหรือผู้ชาย
น้องชื่ออะไร
ชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรลูก
แม่
เจเนียนเจ้าเจ้าจะไปบอกหมองอื่นนะว่าเจ้าโสด
บีเอ็ม
อย่าไปพูดที่อื่นเด้อเดี๋ยวตนสร้างเก่ง
โอ้ย
เอ้าตอนตอนนี้ตอน
พี่ท็อปคุยสาวให้พี่เก่งแล้ว
ใครจำได้ไหม
อืมตอนนี้รับรักกันหรือยัง
ยัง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 
ฮะ
ยัง
เขาขอเขาขอเขาขอเป็นแฟนหรือยัง
ยังยังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่ค่อยได้คุยกันเลย
หรือหาโบไหลโบโทรศัพท์กันจนว่า
จำได้ด้วยอ่ะ
เอ้าอยู่บนรถเนี่ยผมได้ยินนะโทรศัพท์ไปฮัลโหลที่รักปะนะ
เออ
บอกบอกกันถึงปานนั้นเลย
โทรหาพี่แนน
ฮะ
โทรหาพี่แนนเหรอ
แนนโทรหาพี่เก่ง
นี่ยังไม่รู้จักเลยว่าคือใคร
เอ้า
รู้จักไหมพี่เก่ง
ยังไม่รู้นะ อันนี้แผนกเซนเซอร์ป่ะแผนกไอ
อันนี้อันนี้แผนก
แผนกติดตาม
คัดให้ค่ะต้องคัดให้
เอาคัดให้
เออแป๊บเดียวเอง
โอ
คัดกรอง
้พี่เก่งได้
คัดกรองหน่วยคัดกรอง
โป๊หัวข่าวค่ะ
พี่เก่งได้อีกหนึ่งด่านแล้ว
อันนี้ไม่
มีอีกหนึ่งด่านให้มาคัดกรองแล้วบัดนี้
ฮะ
ถ้าหาโทรหานี่ด่วนเลยเด้อ
มาเลย เดี๋ยวมาให้เลย
โทรปุ๊บปั๊บสุรินทร์กักเลย
เป็นไร
ปูปลาสุรินทร์กัก
ของแล้ว
เอา
โอ้ย
อู้ไปไกลเนี่ยสุรินทร์เลยหมอ
เอาเจ๊แนนรถตู้นี่ของตัวเองเลยป่ะ
ของตัวเองค่ะ
เอาแล้วภายในอะไรใครตกแต่งให้เฮ็ดเองเหรอ
ทำเองค่ะ
มีเบาะมีเบาะนวดให้ผมด้วยมีกี่ตัวอยู่บ้าน
สองสอง
มันเป็นนวดทั้งสองเลยป่ะ
ใช่
ขายตัวขายตัวเท่าไหร่
ซ้ายขวา ตอนนี้ว่าขายเท่าไหร่
ได้แล้วใช่ไหม
สามพันห้านี่แหละ
ได้แล้ว
ประมาณนั้นแหละ แต่ก่อนยังห้าหกพันอยู่เลย อันนี้ราคา
อืมสามพันห้าอันนี้ราคาเขาขายมือหนึ่ง อันนี้ห้องเรามือสองคุยกันอีกหนังใหม่
ยังไม่เจอโอ้ยเผื่ออนาคตเอาออกไปทำเหมือนเดิม
เฮ้ย
แกยากแล้วเอาออกยากแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดได้ ถ้าเกิดพี่เก่งรับรักกันเป็นแฟนนี่ ถ้าเกิดเขาไม่ให้ไปกับมูลนิธิจะว่ายังไง
เอา
เขาเขากลัว
ไม่ได้ค่ะงานจ้างเขา
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เก่ง
เยอะ
ไม่ได้
พี่เก่งจะกลัวไหม
จะจะครบต้องรับให้ได้นะคะ
อ๋อพี่เก่งถ้าจะคบต้องรับให้ได้
ต้องรับให้ได้ ใช่
ต้องรับให้ได้ทุกสถานการณ์
ห้ามกลัวผี ห้ามกลัวเลือด
เดี๋ยวอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันจริง ๆ นี่ พี่เก่งว่าจะให้ไปอยู่ธัญญาด้วยไปไหม
ไม่ไป
โอ้ไม่ไปไปไม่ได้
เอาทำไม
เกิน
โอ้ไกลเกินคิดถึงบ้านเนาะ
เอาอยู่อยู่อยู่ธัญญามันไม่มีคนอยู่ถ้าให้พี่เก่งมาอยู่นี่แล้วบ้านที่นู่นใครจะอยู่
ก็ทิ้งไว้
ขายค่ะ ขายแล้วมาอยู่กับพี่แนน
ฮะ โอ้โอ้ทิ้งไว้เลยนะ
อืม
อุ้ยอยู่นู่นที่ที่ไร่หนึ่งอ่ะ
อยู่นี่ที่สิบกว่าไร่อะ
งไม่งานงานละหกล้านอยู่นู่นอ่ะ
โอ้
พี่เก่งมีอยู่สองงาน
อืม
ที่แก ที่บ้านแกละสองงาน ของแกเลยสิบสองล้านซ้ำถือลอตเตอรี่สองใบผุนนี้นั่น
ก็ปล่อยให้งูมันอยู่ไปก่อน
รอแม่ข่อยเด้
ตอนนี้มันก็อยู่
นั่น <laughs> รอแม่ข่อยอยู่หันเด้อืม
โอ้ยแม็กโน่นมากินดอก
เจ
พูดอย่างกัน
ถ้าเกิดเอา ถ้าเกิดพี่เก่งมานี่เนาะวันนี้เนาะถ้าเกิดว่า แนนพี่ขอรับรักกับแนนได้ไหมสิว่าจังไหนเอา
โอ้ยยังไม่ทันได้คุยกันเลย
จะว่ายังไง เอาถ้าเกิดเจ็บเมาแล้วแกพูดขึ้นจริงๆจะว่าจังไดเนี่ย
อ๋อ
ฮะเอา
รอดูก่อน รอดูก่อน รอดูก่อน
ฮะ
รอดูก่อน
เฮ้ยรอดูก่อนยังไงเราไปแห้งแล้วค่ะมันง่วงเนี่ยวนลักจนลักเหลี่ยมมันเหรอ
โอ้ย
เอาคางไปถูต้นไม้จนต้นไม้เปียกรุดร่อนหมดเหรอจริงๆอ่ะ
เรียกขาดไปเลย
อืม
แล้วทำไมกระถินอ่านจนเสื้อแดงอ่ะ
อันนี้ก็อิงกับการเมือง
อ่านเฉยๆอ่านเฉยๆเราอยากรู้ความเคลื่อนไหวเราก็
เออ เรียนการเมืองอ่ะ
โทรโทรหากันบ่อยไหมตอนกลางคืน
ไม่
อืมไหนเอาแชทมาดูหน่อยดิแชทพี่เก่งเอาไม่อ่านหน่อยดินี่
อืม
เอาแชทพี่เก่งไม่อ่านก่อน
เออ
เล่อเหรียญก็มาได้ได้กับไอ้ไอ้คอยอะโทรหาทักหาไว้ก็เสียง <laughs> ตกใจคนไปที่หลายกว่า <laughs> ตกใจคนไปที่หลายกว่า โอ้ย
วันนี้ ตัวนี้เอาเลย
ไอ้นี่ไม่ต้องอู้อันนี้ต้องเกี้ยกเกี้ยกตัวเนาะ
ไหนไหนเมื่อกี้เมื่อกี้วานให้หยิบสายชาร์จโทรศัพท์มาได้หยิบมาให้น้องไหมคะ
ก็นู่นไงไอโฟน
ขอบคุณขอโทษค่ะไม่ได้มอง
ไปเสียบให้แล้ว
เอานี่ก็เป็นมูลนิธิด้วยกันป่ะ
ค่ะทำด้วยกัน
โยมเนี่ยโยมเสียบเนี่ย
ไม่ทำไมว่าอดอ่านเออยังไม่ต้องอ่านก็ได้
ฮัลโหล
อืม
เอาชาร์จแบตด้วย
อะไรโอ้
นี่เสียบนี่นี่อยู่ข้างโมค่ะ
ไหน
แซงเอียวเซ็งเปียดแซงเอียว <laughs> มันยังเขาให้ไปชาร์จก็ไม่ให้ไปโทร
มีเตะเลย
โอ้ย
คุณดูพี่ดูลูกกัน
อร่อยไหมตัก
หนักไหม
ถ้าเกิดว่าพี่เก่งจะซื้อของขวัญให้นี่อยากได้เป็นอะไร
น่ารักน้อง
โอ้ยอยากได้อะไรดี
อืมเอา
อย่าทำบาปพี่แกเลย
อืม ไม่คือสมมุติว่า
อ๋อ
อ่า แนนอยากได้อะไร พี่จะซื้อให้อย่างหนึ่งนี่อยากได้แล้ว
อืมไม่ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
มีหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ไม่เอามีหมดแล้ว
มีหมดแล้วบ่ความรักเด้ยังไม่มีไหม
อ๋อ ความรักตอนนี้มัน
มันซื้อไม่ได้อะ
ไม่ได้ซื้อ
มันต้องมีความพยายาม
พยายามให้ให้โอกาสนานแค่ไหนเอา
โอ้ยพูดไม่ได้อันนี้เรื่อง
ส หนึ่งอาทิตย์ได้ไหม
เป็นเรื่องของหัวใจ
โอ้ยเร็วแท้
<laughs> หนึ่งอาทิตย์พอ ไม่ต้องอันนั้นหรอกเนาะใช่ไหมทุกพี่หนึ่งอาทิตย์ก็พอแล้วเนาะรุ่นนี้ ไม่ใช่เด็กๆเด็ก ๆ ทุกวันนี้ก็ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หรอก
ไม่ใช่เด็กๆ แต่ยังงง้องแงงเหมือนเด็กนะ
เอาพี่เก่งมา
เออ
นั่นหันไว้ก็เสียงละ
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
ตกใจ
เออโอ
มาตอนไหน้
งวกไว้ก็เสียงเลย
ทำบาปแกไม่มาหรอแกมาไม่ได้
ฮะ เอาถามก่อน
หนูยังมองอยู่
ไม่ดูอ่ะดูน้อง
น้อง
ที่
มอง
มองอะไรไม่รู้
ที่เก่งนี่ใช่สเปคไหมเอาจริง
นี่ดูดูเขาทำหน้า
สเปคเหรอ
ดู
ๆ อืม
บอกสเปคไม่ถูก ใครดีก็
บอก
อุ้ย
โอ้ย
เหนื่อย
พัดลมไปทางนั้นอีกทางหักตดจริงเนี่ยมันหันเนี่ย
ใครตด
เสียงอะไรอ่ะ
ปื้ดเลย
ฮะ
เสียงอะไร
อึ่งร้อง
ตด
ตด น้องยังได้ยินเสียง
สเปคสเปคของแนนนี่ใช่พี่เก่งไหม
โอ้ไม่มีใครคุยกัน
สเปคเหรอ
อืม
ไม่ก็เพิ่งเจอพี่เก่งครั้งแรก ปกติเจอแต่ในแชท
สูงยาวเข่าดี
เอา
สูงยาวคอดี
บอกสิ
เออ เห็นไหมชอบไหมเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ตอบไม่ถูกเลย ตอบไม่ถูกเลย
ตอบไม่ถูกตอบไม่ถูก
ถามถามคำถามนี้ ถ้าเกิดพี่เก่งไว้ผมยาวกับตัดผมจะชอบแบบไหน
อ่า โอ้ยชอบตัดผม
ถ้าสมมติคบกันจะให้พี่เก่งตัดผมใช่ไหม พี่เก่งฟังออเดอร์พี่ฟังออเดอร์
ว่า FC ได้ยินกันทุกคนเลยนะ
อ่าอ่า
เอา
เคยเห็น
เป็น
ถ้าคบ
พี่เก่งแต่ผมสั้นไหม
พยานนะ
ถ้าคบกันจริง ๆ ให้ตัดผมเนาะเอาเอาทรงไหน
ใช่
ลองทรงไหม
skinhead
โอ้
ช่วงเหมือนช่าง
นี่ทรง
ย
เอียว
ทรงเหมือนเสี่ยเบียร์เลย
โอ้มันสั้นไป
ผมเพิ่งออกจากรอรอมา
อืม เอาทรงไหนเจ๊แนนลองลองพูดสิ
มันบังกล้อง
เอาเอาแสกกลางลองทรงเหมือน
ทรงโจรดีกว่า
ฮะ
ทรงโจร
แต่โอนใหม่ดิ
เออ
เอ้ย
ทรงโจรโอนมาไง
อืม
ได้ยิน
เยอะ
นี่ต้องถามพี่ท็อปว่า
อืม
สามพัน
แกสายเปย์ใช่ไหม
ใช่
แม่นบอก
พอดีเลยว่ะตัวนี้มันสอบ
ยังไม่เห็นโดนเปย์เลยค่ะ
มันยังไม่เห็นโดนเปย์
อืมตัวเองยังไม่เอาหมายเลขบัญชีให้เขาหรือเปล่า
ไปกินข้าววันนั้นยังเลี้ยงเลย
เออ
ฮะ ยังไม่เอาหมายเลขบัญชีให้เขาหรือเปล่า
โอนไว้ใช่ไหมโอนไว้
อืม
พี่เก่งโอนมา
ฉายานี่เก่งโอนไวขนาดทำบุญยังโอนไวเลย
คนละสองพันสามพันเด้โอนมา
อืม
อืม
คุณอ่ะ
ในบัญชีโอนมาก็ไม่บอกเราก่อนเลย
อืม
เปย์เสียท็อปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เก่งแต่ชื่อนะโอนไวด้วย
เปหนูนี่แหละ เลิศเบเจแอม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหยิบเองก็ได้ค่ะ
พี่เอามาให้เลย
กำลังอิ่มอยู่เลยค่ะ หมดปีเนี่ย อันนี้ของใคร
อันนี้คือเรากินอันนี้นะ
เจแอมนี่ก็โดนพี่เก่ง
โอ้
ดักแด้
เปย์ค่ะ
เขาทำแก้วแตก
เร็วมาก
เร็วมาก
เร็ว
เร็วโอ้โห
คนทำไปอาบน้ำใช่ไหมนี่โอ้ยอยู่ไกลเหมือนกันนะ
อืมเราซ้อย
ไม่ใช่
กินบ่เป็นนี่
กินเองอะ หืม
เรากินบ่เป็น
นะหาบา
เอาอีหลี
บ่กินเราอ่ะ
กินบ่เป็น
กินเบียร์เตะ
เยี่ยกอะกินบ่เป็นเหมือนกัน
หาบาเมียอยู่ไกลที่ดอกเพื่อนน่ะ
เดี๋ยวโทรหาลูกน้องกัน
เออโทรหาลูกน้องมา
กินเป็นตะคน
อืม
บ่เลือก
มาเลือกเหรอ
บ่เลือก
บ่กินเป็นตะคน <laughs> เมียเขาอยู่นี่ก็บ่ลาเว้นแล้วเนาะ แต่เรากันได้ยินเนาะ
เหรอ
สวัสดีทุกทุกๆคน
อืม
เหรอ
ยูทูบเบอร์
สวัสดีโอ้เนี่ยเนี่ยสวัสดีทุกทุกๆ
อืม เออยูทูบเบอร์หน่อย
สวย
จ้า
โอ้ยใจเย็นเนาะ
อื ม
มาบะ
อารมณ์
น่ารัก
เออเออ
พี่เก่งฟังเอาไว้เด้อ ถ้าเกิดจะคบกันจริงๆ พี่เก่งต้องตัดผมแล้วแหละจังหวะนี้
เอ๊ะ
อืม
นั่นนี่
จะเป็นการทำคลิปที่
ถ้าพี่เก่งได้เข้ามาดู
เดี๋ยวสิบสองรอบเปมานี่
สามช่องนี้
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
ฮะ อืมทำคลิปนี่แหละ แต่พูดเหมือนไลฟ์สด
โอ้
แต่ถ้าช่างเจงตัดผมเนี่ยคลิปนั้นจะเป็นคลิปประวัติศาสตร์
โอ้ย แกไม่กล้าหรอก
ฮะ เอาอย่างนี้วัดกันตรงนี้เอา
แกปล่อยไว้ตั้งมากี่ปีแล้วเนาะ
พี่เขาปล่อยผมยาวมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ย
ถึงไว้ผมยาว
ตั้งแต่เป็นหนุ่มหรือเปล่า
ตัดผมไป มันก็ยาวเหมือนเดิม
เอา
มีค่าเท่ากับ x
ฮะ
โอ้
ให้โกนลง
ไอ้ square root square root คูณด้วย
สูตรไหนเนี่ย
ใช่
ฮะ
สุดเลย
สูตร
ศูนย์สิบหกแปดแปดมีตากระต่าย
อุ้ย
อุ้ย
อืมอืม
โอ
เอ้้ย
ดีไม่มาทางนี้
อุ้ยคิดดูถ้ามันหันมาทางนี้เป็นหน้าหนูนะพี่เนาะเมียฮาเลย
จะให้จะให้พี่เก่งใช้เวลานานแค่ไหนพิสูจน์ตัวเองอะฮะในใจคิดไว้นะ
หืม
พิสูจน์ตัวเองแค่ไหน พี่เก่ง
โอ้ยต้องรอดูค่ะ ต้องรอดู
แต่ถามว่าถ้าพี่เก่งมีใครไหมอันนี้รู้จักพี่เก่งมาเป็นปีละโสดสนิทมิตรสหายเลยแหละ
มิตรสหาย
อืม
หาย
โสดโสดรู้
ทำไมถึงโสดล่ะคะ
แกไม่แกปงกับชีวิตแกเคยมีมาหมดแล้วเหมือนนี่แหละ
อ่า
ปงกับชีวิต
เอา
แกผ่านชีวิตมาหมดแล้ว
เอาแล้วทำไมถึงแกอยากมีอ่ะ
อืม
เอ้า
ถามแกยังแกอยากมีไหม
ก็ถามพี่ไหม พี่เป็นคนแย่ใส่ไหมผมด้วย
พี่ถามแกยังแกอยากมีไหม
ฮะ
เออ
อืม
เมื่อคืนแกนอนร้องไห้อยู่
อืม
ร้องไห้ว่ายังไง
บอกว่า ถามสาวแนนแล้วว่าสาวแนนไม่ไม่ไม่ตอบรับ พี่ยืนจะเห็นนอนร้องไห้ทั้งคืนเลย
อืม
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 น่าสงสาร
คุยกันว่ายังไงเมื่อคืนน่ะ
น่าสงสาร
ก็คุยว่าช่างเก่งมาลากรถให้หน่อย
เออเมื่อคืนให้มาเล่า
ฮะ
อ้าว
พี่ตินอยู่ในแชทอยู่ในแชทสดพี่ตินบอกนอนร้องไห้ไหม
อ้าวมาไม่เลยเจ้า บัวเลยเจ้า
เอาอีหลี
ออกมาไม่ได้
เอากี่ทุ่มเอากี่ทุ่ม
นะ
เอากี่ทุ่ม
ไม่พี่ตินอ่ะโทรตอนตอน
ไม่ไม่
stream มาพี่ตินบอกพี่เก่งนอนร้องไห้
ตอนนี้อ่ะ
เอากี่ทุ่มเอาตอนกี่ทุ่มเอาบอก
บอก
อืม
มาว่ะเอา
ไม่บอกให้เสียตินเอารถ อย่าไปขวางทางรถที่เก่งไว้นะ
เมื่อ
อ๋อ
แก
คืนจะมา
เขาจะออก
ออกตอนกลางคืนไม่
แล้ว
อ๋อ
ได้ นั่นแหละฝากไปบอกเสียติน
จะมาหาสาวก็มาไม่ได้
บอ
มาไม่
แมน
ได้
ได้
เมื่อคืนน่ะ บอกให้มาพี่ออกไม่ได้
เอ
รถเขาติด
รถติดรถติดออกไม่ได้
อ ถ้ากันบ้างแผนที่ไหนเห็นว่าหลากรถกันขึ้นน่ะ
ก็มาล่างจริงได้หิงได้เมื่อคืน
ไปได้ลากรถ
อืม
ให้หิงล่าง
ก็กะว่าจะทำคลิปซะหน่อย
อืมมองเอาพี่เก่งพิสูจน์ตัวเองเอาโดนเท่าไหร่ก็เอาใหม่ยังไม่ได้รับคำตอบเลย ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ตัวเองนี่โดนเท่าไหร่
นานๆเลยค่ะ
สองอาทิตย์
คนเราต้องดูกันนานๆ ใช้ชีวิตคู่ต้องอยู่ดูนาน
โอ้ ยนี่ก็ที่ได้เขาล่วงเรา อายุไม่ใช่น้อยๆอืม
ๆโอ้ย เป็นบาปเนาะ
จังน้อยก็ได้เงินผู้เฒ่าเราพี่เก่งเดี๋ยวก็ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญแล้ว
อ๋อ จะเอาแกมาแล้วกินเงินเดือนกับแกอย่างนี้เหรอ
เออ
จะพอกินไหมล่ะนะจะพอกินไหม
อะไร เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้วางแผนชีวิตไว้นะ
ขอให้พี่ทอพูดไง
ไม่ถ้าถ้าพี่เก่งอยู่นี่มันถึงจะสนุกกว่านี้อีกเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเดี๋ยวพี่เก่งก็มา
ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
อืม
เสื้อแดงนี่ออกไปก่อน
พี่ท็อปสัมภาษณ์แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย
ให้พี่เก่งนั่งนี่
อืม
เนี่ยนั่งนี่
เออเสอแดงออกไปก่อน
กลับ
อืม
โต
บ้านได้ไหม มีธุระด่วน
อืม เงยได้
ใช่ไหม
มีมีธุระด่วนที่บ้าน
ไปปะจ้าปะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไป
อืม
ถึงเวลาแล้ว
ลุกลุกลุก
เห็นเห็นแต่แก่แล้วก็เขินเหมือนกันเนอะ
เขินเป็นปะ
เอา
เอาเอาว่ารู้สึกเลยเนาะ
เอาที่ผมที่
กินให้
ที่
คนเขาก็มีความรู้สึกเลย
อร่อย
ที่ผมไลฟ์สดวันนั้นเขินปะ
เอาไหนคะ
ที่ไลฟ์สดที่ดูที่ทำคลิปน่ะ
โอ้แกถ่ายคลิปไปด้วย
อืมเขินปะ
อะไรรอพี่เก่งจีบจี้บอยู่ค่ะ
หัวเราะ โอ เออ
เออ ดูเพิ่นพิมพ์ไปวะแต่เพิ่นไม่ส่งไปไหมโอ้เราก็ดูอยู่เนี่ย
ดู ดูดู
ดู อืมถ้าถ้าพิมพ์มานี่ได้เฮเลยแหละ
พิมพ์แล้วลบออกคืนใช่ไหมไม่กล้าส่ง
วันนั้นอ่ะ อืมถ้าพิมพ์แล้วปล่อยส่งมาเนี่ยปุ๊บเฮเลยแหละในในแชทน่ะ ห้องแชทเนี่ยโอ้เดี๋ยววันนี้พี่เก่งก็จะเดินทางมา
เออเราต้องมีให้ลุ้นไงเสียท็อป
ใช่
อืม
รุ่นนี้จะเป็นเสียงยังไงวะเวลานั้น
ฮะ
จะเป็นเสียงยังไงวะ
โอ้ยพี่ดูตกใจเลยเมื่อกี้โอ๊ย
โอ้ยน้องน้องไม่ทันน้องไม่ทันน้องไม่ทัน
โอ้
เอ็งไม่พุทธายแล้วกระถิน
เอาลองลองลองหุบปากแล้วก็พูดเสียงอาเสียงสูงดูสิหุบปากหุบปากแล้วอาเสียงสูงอืม
ปิดปากด้วย
ลอง
ปิดปาก
พูดอาเสียงสูงแบบไม่อ้าปากอะ
โอ้ยเอาเอาเอาสับปะรดไปกินก่อน
เออ โอ้ตายแล้วเงี้ย
โอเคแล้วพอแล้ว bye bye
โทรถามโทรถามพี่เก่งมาไหม
เดี๋ยวรอรอชมคลิปต่อไปแล้วกัน
เออรอชมคลิปต่อไปครับผม
อืม bye bye สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เก่งด้วย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วยเฮ้ย
ไปไปไปจบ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 
เขินเขิน
โอเคครับ